ครับอรุณสวัสดิ์ครับเพิ่งตื่นครับผม เดี๋ยวผมจะมา <coughs> รีวิวเครื่องเลื่อยสายพานของช่างยุทธให้ดูสักเล็กน้อยนะครับคร่าวๆนะครับ การออกแบบเรียบง่ายนะครับผมเหล็กที่ใช้ดูสันเหลี่ยมทีแรกผมรู้เลยมอกแน่นอนนะครับ ชิ้นงานตัวเครื่องสามารถถอดประกอบได้สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายและการเก็บรักษานะครับผม สียังดีครับ ดูก็รู้ว่าไม่โชกุกุก็ ที โอ เอ นะครับ โบนัส แปดจุดแปด ครับ มาตรฐานอุตสาหกรรมชุบ ผมไม่แน่ใจว่าชุบ กาวไนท์หรือว่าอะลูซิงค์นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ ล้อนะครับ ลูกล้อลูกลอกอะลูซิงค์ครับผม กันสนิมครับ ชุบกันสนิมมาชุดบางใบครับ มีให้เรียบร้อย คุณภาพดีครับ อันนี้สำคัญนะครับ อย่านึกว่าไม่สำคัญนะครับผม เวลาใช้งานเนี่ย ป้องกันอันตรายได้ดีมากครับผม เพลาฮาร์ดโคมครับผม น่าจะเป็น ซี สี่สิบห้า เอส สี่สิบห้า ซี ครับผม คุณภาพดีครับ ไม่เป็นสนิมครับ ลื่นแข็งนะครับ อ่า linear bearing ครับผมนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ การขึ้นลงและคุณภาพของ linear bearing ตัวนี้นะครับ ซื้อนี่ก็ประมาณพันแล้วครับเนี่ย linear bearing ตัวเนี้ยนะครับผม การตึงใบนะครับ น็อตสองตัวครับผม เพียงพอครับ จริงๆน็อตตัวเดียวก็ดึงใบได้แล้วครับ ไม่สามารถตึงได้แล้ว แต่ว่าสองตัวนี้ก็คือมั่นใจได้เลยว่าไม่เคลื่อนไม่หลุดแน่นอนครับผม มูเล่สิบหกนิ้วครับ เพียงพอครับสำหรับการใช้งานกับไม้บ้านเรานะครับผม ไม่ต้องห่วงครับ ตัวต้นกำลังกับมูเล่ใช้มูเล่ต้นกำลังดึงตรงมูเล่สายพานเลยนะครับทำให้รอบต่ำลงนะครับ เหมาะกับไม้บ้านเราครับ จริงๆผมว่าเครื่องแค่ ห้าจุดห้า แรงของ Honda ก็ลากได้แล้วนะครับ ไอ้เครื่องตัวนี้ครับ ผมผมใช้เครื่องสามแรงนี่กำลังนี่เหลือๆเลยครับ คือต้องทำเครื่องให้เร่งเครื่องให้เบาที่สุดนะครับชุดประคองใบผมเปลี่ยนเป็นเอ่อเอ่อพอมครับผมนะครับ หมดปัญหาเรื่องขี้เลื่อยไปติดกับมูเล่สายพานนะครับ หมดปัญหาเลย ชุดประคองใบทำได้ดีครับทำได้ดี อุปกรณ์ทำได้ดีครับผมทำได้ดี อันนี้ลอกสามารถถอดได้เลยครับผมเนี่ยเวลาผมพลิกไม้ผมก็ใช้ไอ้ใช้ลอกไอ้ตัวนี้เลยครับเนี่ย สำหรับพลิกไม้ครับ ไม่ต้องงัดไม่ต้องอะไรเลยฮะ เวลาเอา เวลาพลิกไม้กลับไม้ฮะไม่ต้องตามเพื่อนนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับแค่นี้ครับ อาจจะรายละเอียดอาจจะรีบหน่อยนะครับ เพราะได้เดี๋ยวต้องไปทำธุระต่องานเยอะจริงๆครับผมครับสวัสดีครับ